สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ SUBIN channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องนะครับ มาติดตามมารับชมนะครับผมมิตรสปริงเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสปริงเกอร์ 2 in 1 นะครับ สามารถที่จะกระจายน้ำในรัศมีที่ไม่ไกลมากนัก ก็ขึ้นอยู่กับน้ำนะครับ แล้วก็สามารถที่จะหรี่ให้เป็นน้ำหยดนะครับ อันนี้เป็น 2 in 1 นะครับ มาติดตามเลยครับว่ามันจะกระจายน้ำได้ไหม เหมือนอย่างคลิปที่แล้วที่ผมทดสอบน้ำ200 เมตรนะครับ กับปั๊มตัวนี้ จุดประสงค์ของผมคือผมอยากจะปล่อยน้ำหยดนะครับ หรือว่าอาจจะถ้าน้ำแรงพอเครื่องพอก็จะเป็นกระจายให้เป็นรัศมีที่ต้องการนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยครับผมครับ ตรงระหว่างนี้ผมจะมีสายยางอยู่3แถวยาวนะครับ และสายที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ เมื่อไปสู่ที่นั่นเขาจะแยกอีก3ทางเป็น3วาล์วนะครับ ไปทางเป็นตัว L นะครับผมนะครับ เมื่อมาถึงจุดตัว L นะครับ ตอนนี้ผมจะไปทางทิศตะวันออกแล้วนะครับ จากแยกเป็น3วาล์วนะครับ3แถวนะครับผมครับเพื่อนๆครับในปลายๆก็จะใช้ลวดมัดธรรมดานะครับ แค่พับสายยางแล้วก็มัดเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เพื่ออนาคตเราจะขยายต่ออีกนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราจะไปติดตามการทดสอบครับว่า จะเป็นอย่างไรไปด้วยกันเลยนะครับผมครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับนิมิตสปริงเกอร์ผมจะลอง เปิดน้ำดูนะครับไปดูด้วยกัน เปิดแล้วนะครับไม่รู้ว่าให้น้ำดันไปก่อนนะครับ มันต้องปรับอย่างนี้ครับ ตัวตอนแรกยังไม่ได้ปรับนะครับ ครับอันนี้ก็ผมปิด วาล์วตัวที่1ครับแล้วก็เปิดวาล์ว2ตัวครับ ก็เขาก็จะพุ่งประมาณนี้นะครับ จะตั้งหรือจะนอนจะคว่ำ นะครับนี่ก็ เขาก็ยังพุ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือต้นทางนะครับเดี๋ยวไปไล่ไปดูปลายทางนะครับ อันนี้เป็นจุดแย่นะครับ อันนี้ผมจะมีวาล์วอยู่3แถวนะครับที่จะไปทางทิศตะวันออกนะครับ เราจะไปดูปลายสายนะครับทิศตะวันออกตัว L ก็โอเคครับเดี๋ยวจะมาปรับอีกทีนะครับ มะละกอครับผม อันนี้เป็นการ ทดสอบนะครับ แล้วก็ ถ้าขณะนี้คือ ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาปรับอีกทีนะครับ ก็จะเป็นน้ำหยดก็ได้ครับเป็นน้ำพุ่งก็ได้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับปั๊มของเราว่าปั๊มแรงแค่ไหนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆครับ จากที่ติดตามมาแล้วนะครับ ผลเกิดขึ้นคือ ใช้ได้ครับ ต้องปรับทุกตัวให้มันเป็นน้ำหยด ก็จะได้ทุกต้นนะครับ แต่ถ้าจะเป็นให้มันเป็นกระจาย ก็ต้องแบ่งเป็นโซนนะครับ อาจจะต้องปิดวาล์วสองเส้นนี้ แล้วก็ปล่อยทางขวาออกไปก่อน หลังจากนั้นก็ปิดวาล์วทางนี้ก็ปล่อยสองแถวนี้ ที่ว่ามันจะกระจายนะครับ หรือเมื่อเส้นไปปิดวาล์วตัว L ขั้นล่าง 3 ตัว เพื่อให้ 3 แถวข้างบนนี้พุ่งกระจาย ก็น่าจะใช้ได้นะครับ วันนี้สรุปว่าปั๊ม 200 วัตต์ สาย 200 เมตร สปริงเกอร์ 50 ตัว ใช้ได้ครับ เป็นน้ำหยดครับ เราไม่จำเป็นต้องกระจายแต่เป็นน้ำหยด ต้องไปปรับให้มันหยดจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปรับนะครับ เขามาอย่างไงเขาก็ไหลอย่างนั้นนะครับ บางตัวก็อาจจะหยดนิดๆบางตัวก็กระจาย เพราะฉะนั้นจะปรับเป็นน้ำหยด หรือกระจายก็ปรับได้นะครับ อันนี้คือปั๊มเล็กๆนะครับ เป็นปั๊มออโต้ 200 วัตต์นะครับ ใช้กับสปริงเกอร์ 50 ตัว สาย 200 เมตรนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆครับที่ติดตามเสมอ และคอยให้กำลังใจ มีข้อผิดพลาดอย่างไงก็ติชมได้นะครับ แนะนำมานะครับ ผมยินดีนะครับ เรียนรู้กับวิถีชีวิตเกษตร ไปทุกวันไม่มีการสิ้นสุดนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่ติดตามSUBIN channel ช่องเล็กๆ ขอฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เสร็จแล้ว